ก่อน เพื่อสร้างความเชื่อมั่น
ท่านดร.นพรุต เวชกุลประธานกรรมการบริหารกล่าวต้อนรับสมาชิกกว่า 3,000 คนที่เข้าร่วมงานรวมพลคน Neo Life ในครั้งนี้ค่ะ
ก็บอกว่าเหมาไปแล้ว17รีสอร์ท แต่ปรากฏว่ายังไม่พอ ไม่รู้จะขยับขึ้นไปถึง20รีสอร์ทหรือเปล่าไม่รู้ นะเพราะฉะนั้นเป็น คลื่นมวลชนมหาชน นะครับที่ขนาดใหญ่มากที่เคลื่อนพลเข้ามาที่เขาใหญ่แห่งนี้ นะจนต้องหารีสอร์ทกันจนป่านนี้เนี่ยทีมงานก็ยังวิ่งออกไปหารีสอร์ทที่พักยังไม่เลิกเลย นะกะไม่มีที่นอนที่นอนเต็นท์ก็ได้ขอให้ได้ลงทะเบียนก็พอ นะครับอันนั้นก็เป็นส่วนใหญ่ของเรา มันรู้สึกคึกคักขึ้นไหม และก็ยิ่งมาได้ฟังคนนั้นพูดฟังคนนี้พูดได้เห็นคนนั้นสำเร็จได้เห็นคนนี้สำเร็จได้ความคิดจากคนนั้นได้ความคิดจากคนนี้ได้กำลังใจจากคนนั้นได้กำลังใจจากคนนี้ดีไหมครับ เราจึงต้องมาร่วมกิจกรรมกันเนี่ยครับเพราะมันจะดีต่อตัวเรา ใครก็ตามครับที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วไม่เอาตัวเองออกจากบ้าน ไปกิจกรรมอะไรกับใครที่ไหนไปเสวนากับใครที่ไหนไปร่วมงานกับใครที่ไหนเลยสำเร็จได้ไหมครับ ไม่มีทาง พร้อมไหม พร้อมไหม 1 2 3
ถึงคิวเทรนเนอร์อัลเบิร์ต คุณอัครเดชอุดมปัญญาวิทย์ บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากสหรัฐอเมริกา เทรนเนอร์ที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทย มาปลุกพลังสานฝันสู่ความเป็นหนึ่งให้กับสมาชิก Neo Life ที่เข้าอบรมทุกท่านค่ะ
ทำให้เราตรงนั้นไม่ได้ ถามตัวเองเลยครับว่าคุณมีฝันที่ยิ่งใหญ่พอหรือเปล่า ใครคิดว่าตัวเองมีฝันที่ยิ่งใหญ่พอยกมือขึ้น say I และ high five กับเพื่อนคุณบอกว่าฉันฝันใหญ่แน่นอน ไปหาเพื่อนคุณ high five เขาบอกว่าคุณเป็นคนมีคุณค่า การงานของเราที่เราทำอยู่อาจจะเป็นงานเก่าของเราอาจจะไม่ค่อยดี แต่ผมถามว่า Neo Life เป็นบริษัท เป็นดิน ที่คุณปลูกเมล็ดพันธุ์ตัวเองเข้ามาแล้วคุณโตได้ไหม และคุณรวยอย่างที่คุณตั้งใจได้ไหม ผมจะให้คุณจับเป็นคู่จับเป็นอะไรนะ คู่อ่ะทุกคน เพราะว่าเรามีคนเยอะมาก หาคู่ข้างๆเลยเร็วเร็ว เร็วจับคู่เร็วจับคู่ จับคู่ให้ได้เร็วจับคู่ จับคู่จับคู่ เซเว่นอีเลฟเว่นให้เป็นระบบแล้วค่อยไปต่อเหมือนกัน Neo Life ก็เหมือนกันไม่ใช่ว่าคุณทำ5อย่างพร้อมกันคุณจะเกิดอาการนี้เขาเรียกอาการฟุ้งซ่าน เคยเจอไหมทำหลายอย่างพร้อมกันแล้วไม่มีดีสักอย่างเคยเจอไหม เคยเจอยกมือ say aye ถ้าใครตอนนี้อยู่ในสภาวะนั้นอยู่ยกมือ say aye ฟุ้งซ่านหมดเลยเฮ้ย
นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง อดีตคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง นักพูดนักวิชาการทางรัฐศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดร.สุขุมนวลสกุล มาให้ความรู้ในการทำงาน วิธีการเอาชนะตนเองให้แก่สมาชิกผู้เข้าอบรมและเติมพลังกันอย่างทั่วหน้าเลยทีเดียวค่ะ
ทราบเมื่อเช้านั่งกินข้าวอยู่กลางทางเขาบอกนั่นไงเธอสอนราม ผมไปอเมริกานี่ไม่มีใครรู้จักเลยนะครับ ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยดี เพราะอะไรครับพูดจาออกสำเนียงปากใต้ เพราะผมคนปากใต้ผมคนยะลา ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปเที่ยวนะครับ ขนาดกินขวดเป็นหมื่นยังไม่ยอมเยี่ยวเลย ทำไมเสียดายเสียดาย ถ้ากินขวดเป็นแสนปล่อยระเหย เปลี่ยนเร็วจังนะยืนคอยหลังแม่งต่อยกันอยู่สองคน ไม่เอา
การรวมพลคนรัก Neo Life อีกส่วนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คืองาน Cowboy Night Party ในคืนแรกค่ะ ที่ได้รับเกียรติจากนายอำเภอปากช่อง คุณโกศินทร์ ปราบวิรัตมากล่าวต้อนรับ รวมถึงผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอปากช่อง ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ และที่จะสังเกตได้นั่นก็คือสมาชิก Neo Life แต่ละท่านนะคะ จัดกันมาอย่างเต็มที่สร้างสีสันในสไตล์คาวบอยกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ยังมีการประกวดการแต่งกาย การแสดงคาวบอย และมินิคอนเสิร์ต ต้อยหมวกแดง และศิลปินเอเชีย มาให้ความบันเทิงอีกด้วยค่ะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขในค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านประธานดร.นพรุจ เวชกุลนะคะ ครับผม ถ้าเป็นดิฉันนะคะจะควักเงินตัวเองนี่ เอาใหม่นะคะ พอดิฉันบอกพวกเรา
จะเป็นน้ำฝนล้างฉลม
งานรวมพลคนรัก Neo Life นอกจากจะได้รับความรู้จากวิทยากรพิเศษ การทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อนำไปใช้ในการทำงานแล้ว ยังได้ข้อคิดแง่คิดดีๆจากท่านประธานดร.นพรุต เวชกุล เพื่อปลุกพลังเติมพลัง และนำไปใช้ในการทำงานให้ประสบความสำเร็จกับ Neo Life อย่างทั่วหน้าเลยทีเดียวค่ะ
นีโอไลฟ์รวมใจให้คงมั่น สู้ไม่หวั่นอุปสรรค
บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่า1 ทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนทุกระดับอย่างมากมาย เราตระหนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้นคือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศสาขาสร้างงานสร้างอาชีพและรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทย3 ปีซ้อน ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ให้ความไว้วางใจในธุรกิจขายตรงของคนไทยได้มุ่งสู่ความสำเร็จเป็นอันดับหนึ่ง วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียนด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ 12 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
โอ้โหรอบที่3แล้วครับวิ่งมาราธอนเพื่อสุขภาพครับ นักธุรกิจครับอ้าวอ่อนเพลียมาจากไหนครับอ้าวล้มครับ นักศึกษาครับอ่านแต่ตำราเรียนไม่ได้นอนเอานอนไปแล้วครับคนนี้มาหนักวิ่งถอยหลังเลยครับอาการหลงหลงลืมลืมครับ มึนมึนครับมึนมึนงงแล้วครับงงแล้วครับเอาล้มลงกองกับพื้นเลยครับ
สุขภาพไม่ใช่เรื่องตลกห่วงใยสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนีโอจินโซแมก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมเกษดามหานิยมครับกับรายการคุยกับนักขายครับรายการดีๆที่จะนำเสนอแง่มุมต่างๆนะฮะของผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจ New Life นะครับว่าเขาเริ่มต้นทำธุรกิจได้ยังไง และวันนี้เดินมาประสบความสำเร็จนะครับหลายๆท่านก็จะมีแง่มุมแง่ความคิดนะครับมุมมองต่างๆนะครับจนกระทั่งเขาเดินมาประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ วันนี้เรายังอยู่กับท่าน รองประธานฝ่ายการตลาดใหม่ๆสดๆนะฮะท่านรองประธานฝ่ายการตลาดฐิติมาพรมหานิยมสวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับนี่แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทั้ง3ท่านนี้เนี่ยต้องบอกเลยเพราะว่ามีแง่มุมดีๆนะฮะที่ใครที่มีโอกาสที่ดีได้นั่งฟังอยู่ได้นั่งดูอยู่นะฮะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนฮะท่านจะได้พบกับมุมมองใหม่ๆในการที่เขาเองเนี่ยได้เริ่มต้นทำธุรกิจนี้จนวันนี้ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งท่านรองประธานฝ่ายการตลาดก็ลำดับที่8แล้วตำแหน่งที่ 8ของบริษัทนี้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการให้ท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันฐิติมาพรมหานิยมค่ะปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานฝ่ายการตลาดของบริษัท Neo Life International จำกัดค่ะ
อยู่จังหวัด
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เป็นชาวอำเภออุทัยจังหวัดนครศรีอยุธยานะฮะเป็นพี่สาวแท้ๆของผมนะต้องบอกก่อนครับแล้วก็วันนี้ขึ้นตำแหน่งรองประธานฝ่ายการตลาดแล้ว
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ
ได้เดือนเนาะได้เดือนหนึ่งนะฮะยินดีด้วยจริงๆนะครับเป็นไงบ้างฮะเดือนที่ผ่านมางานประดับเข็มใหญ่ของเรา
ค่ะ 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 ค่ะก็สุดยอดค่ะยิ่งใหญ่มากคนเยอะมากค่ะ
สุดยอดเนาะ คนเยอะมากๆเลยฮะ <laughs> ก็เป็นโอกาสที่ดีฮะที่หลายๆคนเนี่ยเดินเข้ามาเห็นงานเห็นบรรยากาศของงาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็มีลูกค้าโทรเข้ามาหลายท่านที่โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็ติดต่อบัตรใช่ไหมฮะก็เข้ามาร่วมงานได้
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับโอเคฮะเดือนต่อไปเราก็จะมีอีกที่เดือนมีนาคมเป็นงานประดับเข็มประจำเดือน
ใช่ค่ะ
ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นะครับแนะนำตัวนิดนึงฮะท่านผู้จัดการ
นิวไลฟ์สวัสดีค่ะ ชื่อชนินันเทพกันค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดของบริษัทนิวไลฟ์ค่ะ
เป็นชาวจังหวัด
เป็นบ้านเกิดอยู่กาฬสินธุ์ค่ะ
โอ้สาวกาฬสินธุ์นะฮะแต่ทุกวันนี้มาอยู่ที่จังหวัด
ค่ะ ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
ชลบุรีมาทำงานที่ชลบุรีเป็นงาน
ทำงานที่ชลบุรีค่ะ เป็นงานบริษัทค่ะ โรงงาน
โรงงานใช่ไหมฮะทำตำแหน่งหน้าที่อะไรฮะ
ค่ะโรงงานค่ะ เจ้าหน้าที่วางแผนค่ะ
planner
planner
ถ้าใครทำงานโรงงานจะรู้จักดีครับ planner เครียดมากนะฮะงานนี้
ค่ะ planner เครียดมาก
ผมเคยเป็น engineer ต้อง
เครียดมาก
deal กับ planner ตลอดแล้วก็จะบอกโอ้โหเป็นงานที่แบบต้องทำตลอดใช่ไหมฮะค่อนข้างจะเครียดอีกท่านนึงครับท่านผู้จัดการครับ
ทะเลาะกันตลอด ค่ะ
นีโอไลท์สวัสดีครับ
ครับ
วรกิจเทพกันครับตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทนีโอไลท์ครับ
ครับ
ก็จากจังหวัดน่านครับ
เป็นชาวจังหวัดน่าน
ครับ
มาอยู่
ชลบุรีครับ
ชลบุรีนานยัง
ก็9 ปีแล้วครับ
9 ปีเอามาทำงานที่ชลบุรี
ครับผม
โรงงานเดียวกัน
โรงงานเดียวกันค่ะ
ใช่ครับ
นามสกุลเดียวกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
<laughs> เป็นพี่น้องกันใช่ไหมฮะ <laughs> อันนี้ก็ทำงานโรงงานเดียวกันเป็น
ใช่ครับ คลังสินค้าครับ
อยู่คลังสินค้าอยู่สต็อกใช่ไหมครับเราเป็นไงคะงานเครียดไหม
ครับ ครับ ก็เครียด
<laughs> โอเคเรามาล้วงลึกกันอะไรกันนะท่านรองประธานฝ่ายการตลาดใหม่ๆของเราดีใจไหม
ดีใจค่ะ
คิดไหมว่าตัวเองจะขึ้นรองประธานฝ่ายการตลาดได้
ไม่คิดค่ะ ตอนที่เริ่มเข้ามาใหม่ๆ
ไม่เคยคิด
คิดว่าได้มีรายได้สักเดือนละ2-3 หมื่น
ดีแล้ว
เอาไว้ใช้ตอนแก่กินตอนแก่
ไม่ต้อง 2-3 หมื่นครับพูดกับผมตอนนั้นนะ10,000 20,000พี่ก็ดีใจแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
<laughs> ใช่ไหมฮะคือต้องบอกกันว่าจุดเริ่มต้นของผู้หญิงคนนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่อาจจะไม่เหมือนหลายๆท่านนะฮะเป็นแง่มุมที่ดีมากป่วยมาก่อน
ค่ะ ใช่
คือเคยเฟื่องฟูในชีวิต
ถ้าไม่ได้ป่วยเป็นมะเร็งก็ไม่มีโอกาสเข้ามาแน่ค่ะ
ใช่ไหม เคยเฟื่องฟูในชีวิต
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเคยเป็นคนที่ทำอะไรด้วยตัวเองได้เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งเมื่อมีปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัวก็
ค่ะ
drop ลงมา
ใช่ค่ะ
บวกกับภาวะรุมเร้ามีโรค
ค่ะ
ประจำตัวเกิดขึ้นเป็นอะไรฮะล่าสุด
ค่ะ ป่วยเป็นมะเร็งค่ะ
เป็นมะเร็งอย่างที่บอกไปเมื่อตอนเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ เป็นมะเร็ง ค่ะ
แล้วก็เลยโรคพารวยมั้งฮะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้มา
ใช่ค่ะเหมือนกับหลายๆคน
ที่ธุรกิจนี้เป็นโรคตอนนั้นเป็นเยอะขนาดไหน
เยอะค่ะ ก็คือมันระยะลุกลามค่ะ
อือฮึ
นะคะ ก็เหมือนคือไม่ไหวแล้วค่ะ สภาพร่างกาย
คือมะเร็งเนี่ยเขาก็จะมีหลายระยะ1 2 3อะไรก็แล้วแต่จนกระทั่งลุกลามแล้ว
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วยังไงฮะ
ก็นึกว่าตัวเองไม่รอดนะคะ
อือฮึ
ค่ะ ก็หมดกำลังใจแล้วเหมือนกันนะคะ
นอนสมเลยนะฮะ
ใช่ค่ะทานข้าวไม่ได้
ขนาดบวชผมบวชน้องชายแท้ๆฮะบ้านกับวัดอยู่ห่างกัน3
ค่ะ
กิโลพี่สาวผมยังไปบวชผมไม่ได้เลยตอนนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะก็
ก็คิดว่าไม่รอดเหมือนกัน
คือสมองเบลอจำอะไรไม่ได้แล้วทานข้าวไม่ได้เลยนะ
อ่าฮะ